ที่เรามาภาวนาหรือว่าตั้งใจ ในการอบรมจิต ของเรา คือเรามีสติ ระลึกรู้ ในที่กรรมฐาน จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน ก็มีความ ระลึกรู้อยู่ มีความสำรวม มีความระวังอยู่ ว่าเราจะไปไหนแล้วก็เอากรรมฐานของเรานี้ติดไปด้วย เพื่อว่าระวังอยู่ในส่วนหนึ่ง ของเรา ท่านอุปมาว่า เหมือนเราจะเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือเนี่ย เราผูกเอาไว้ อย่างว่า วัวนี่ก็ชอบกินข้าว เอาไปปล่อยไว้ถ้าเผลอเนี่ยก็ชอบจะไปกินรวงข้าวของเขา เราเป็น เจ้าของอยู่ ก็คอยควบคุมเอาไว้ เมื่อจะเข้าไปกินข้าว ก็ กระตุกเชือกบ้าง หรือว่าใช้เสียงบ้าง วัวก็จะรู้จัก ไม่เข้าเข้าไปทำข้าวเขาให้เสียหาย ถ้าเปรียบว่าวัวนี่ก็เหมือนจิต ต้นข้าวนี่ก็เหมือนกับอารมณ์ ผู้ที่ คอยระวังอยู่นั่นแหละเป็นผู้รู้ อย่างจิตของเรานี้ก็เหมือนกัน เมื่อมีอารมณ์ แวะเวียนเข้ามา จิตของเราก็จะเข้าไปหาอารมณ์ ผู้รู้ก็จะต้องคอยสอนจิต ให้รู้จัก ให้จิตมีความฉลาด คอยแนะนำจิตใจของเราไว้ ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างไร อารมณ์นั้นเป็นอย่างไร ไม่ให้จิตของเราเนี่ย มันเข้าไปยึดหมายในอารมณ์ ก็ต้องมีผู้รู้อยู่ในนี้ เมื่อผู้รู้ได้ตามอบรมจิต อยู่เสมอ จิตของเรา จะไปทางไหนทางไหนผู้รู้ก็ตาม สอนจิตอยู่เรื่อย นี่ว่า จิตก็มีปัญญามีผู้รู้แล้ว อารมณ์ที่ชอบใจมาก็ตามไม่ชอบก็ตาม ผู้รู้ก็จะสอน ให้จิตเนี่ย ไม่เข้าไปหลง เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติ จึงต้องมีความสำรวมระวังลึก มีสติของเราอยู่เสมอนั่นเอง เพราะในเบื้องต้นก็มีการภาวนาบริกรรมภาวนา เป็นเกสาโลมานาคาทันตาตโจ ก็บริกรรมอยู่ มีเครื่องยึด ในจิตมีเครื่องระลึก บางทีถ้าเราปล่อยการบริกรรมแล้ว จิตของเรามันก็ไปเที่ยวเพลินไปนี่ก็ไม่เห็น เราให้มีเครื่องระลึกเอาไว้ ผูก จิตของเราเอาไว้นั่นเอง อย่างเรามาภาวนากัน ก็ยากก็ลำบากหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เพราะว่าการมาปฏิบัติเนี่ย มันต้อง อดทนต้องฝ่าฝืน ความรู้สึกนึกคิดเดิม มามาบำเพ็ญ ต้องขัดต้องเกลาจิตใจนั่นแหละ จึงพอดูพองาม ท่านจะต้องมากำราบจิต ที่มัน มีความคึกขนอง คิดฟุ้งซ่านไปนั่นแหละ มันด้วยกรรมฐาน อย่างถ้าเราเป็นราคะจริต จิตมักจะยินดี ในสิ่งที่สวยงาม จะเป็นวัตถุ สิ่งของก็ตามจะเป็นรูป เป็นมนุษย์ก็ตาม ก็มีความยินดีพอใจ ที่เราต้องพิจารณา ต้องพิจารณา ให้เห็นความไม่สวยไม่งาม ของสกลกาย ภายนอก ภายใน ที่ท่านว่าพิจารณาอสุภกรรมฐาน ให้มองดูในแง่ของความไม่สวยไม่งาม อย่างคนเราร่างกายของคนเรา นั้นทุกคน ถ้าหมดลมหายใจลงไป ทิ้งเอาไว้ ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว น้ำเหลืองที่อยู่ในร่างกายมันไหลเยิ้มออกมา ทางหู จมูกทางปาก ตามผิวหนัง น้ำเหลืองก็ไหลเยิ้มไปทุกส่วน จะมีส่วนไหนบ้างที่เรา เห็นว่างาม หรืออยากจะไปแตะไปต้อง ไม่มี แล้วสิ่งที่หุ้มห่ออยู่กลายเป็นของ สกปรกไปด้วยกัน เราก็พิจารณา ในร่างกายคนอื่นกำหนดอย่างนั้น อันไหนที่เราพอใจเราก็กำหนดไป เหมือนเป็นซากศพ ที่มันตายแล้วหลายวัน ขึ้นเขียวขึ้นอืด เต็มไปด้วยหมู่หนอน เต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลือง หรือถูกสัตว์กัดกินว่าแหว่งเลือดไหล ต่างๆนั่นแหละ ที่ทำเป็นอสุภกรรมฐานสิบอย่างนั่นแหละ พิจารณา อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะผ่าร่างกายนี้ออกดู ด้วยจิตภายในให้เห็นชัด อาศัยมีความเพียร มีความ เพียรพยายามตั้งใจ เมื่อเราเพียรไปเพียรไปสติของเรานั้นมันต่อเนื่อง เมื่อจิตของเราสงบบางครั้งนิมิต ของอสุภกรรมฐานเนี่ยนะจะขึ้นมาเลย ขึ้นมาปรากฏ เห็นเป็นซากศพ ขึ้นมา แล้วก็น้อมนึกพิจารณา เห็นชัดอย่างนั้น ก็น้อมเข้ามาว่าร่างกายของเรามีสภาวะนี้เหมือนกัน ไม่แตกต่างกัน จิตก็มีความสงบ ก็บรรเทา ความยินดีพอใจในร่างกายของเราในร่างกายบุคคลอื่นรู้จัก ว่าร่างกายนี้เป็นของไม่สวยไม่งาม ก็สบาย จะเดินจะกรมจะนั่งสมาธิจะอยู่ในเพศนี้ก็มีความรู้สึกสบาย ไม่ ไม่ขัดข้องจิตใจมีความตั้งมั่น อย่างนี้ ก็มีความสำรวมต้องมีความระวัง อย่างตาของเรานี่ อย่างการฉันเนี่ย เราฉันอยู่ในบาตรเนี่ย ถ้าเรามองอยู่ตรงนี้ อยู่ในบาตรถ้าเรามองฉันไปมองไปทางโน้นจิตมันก็ไปอยู่โน้น ไปอยู่ที่ต้นไม้ไปอยู่ที่ประตูไปโน้น ท่านจึงว่าให้สำรวมไว้จึงเห็นจิตของเรา ไม่ไปไกล อย่างจิตนี้ก็เหมือนกันอ่ะอย่างตาน่ะไอ้รูปตรงไหนมันที่ว่า มันพอใจก็จะชอบไปมองตรงนั้น มันดึงดูดไปทางนั้นนะ เราก็รู้จัก ว่าจิตของเราเรามันชอบไปมองตรงนั้นแหละดึงจิตกลับมา กลับมาไว้ มันเซไปทางไหนอะไรทางไหนผู้รู้ก็รู้จักดึงกลับมา ดึงกลับมาเอามาสอน มาอบรมจิตของเราเนี่ยมันเชื่อมันฟัง อยู่อย่างนั้นนะเรื่อยไป ทำเรื่อยไปตะล่อมจิตของเราเรื่อยไป อยู่เสมอ ทำไปเรื่อยๆ ไม่ปล่อย ไม่ตึง ไม่หย่อน ไม่ตึงไปนักไม่หย่อน ถ้าทำไปพิจารณาไปอะไรไปมันรู้สึก ร่างกายมัน เกิดความ ไม่พอดีตึงไป ก็ดูให้รู้ว่ามันพอสมควรแล้ว มันจะไปบีบบังคับไปเลย อย่างเดียวมันยังไม่ได้ให้รู้จักพอดีแล้วก็ไม่หย่อนไปตามอารมณ์ ไม่ปล่อยไปตามอารมณ์ว่า ให้มีความ ระวังอยู่อย่างนั้นนะ เมื่อเราทำอยู่เรามีปฏิปทา ที่สม่ำเสมอเนี่ย ทำไปมุ่งหวัง การเห็นธรรมะ มีปฏิปทาที่สม่ำเสมอ ให้เป็นอารมณ์เดียวเลย ยกจิต ของเรากำลังจิต ของเราที่จะมุ่งที่จะเห็น เมื่อเราทำไปทำไปแล้วก็ค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นไปเรื่อย จิตภาวนาไปก็ค่อยๆสงบไปเรื่อย ความรู้ความเห็นของเราค่อยๆชัดเจนอยู่ในจิตเรื่อย เข้ามา กศีลอบรมให้ เป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เกิดสมาธิสมาธิก็เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา หมุนไปหมุนไปหมุนไป ค่อยๆรู้ค่อยๆเห็น ร่างกายนี้ก็ค่อยๆพิจารณาเห็นหมดทุกสัตว์ทุกส่วน ตั้งแต่ผมลงไปถึงเท้าย้อนกลับขึ้นมา เป็นการพิจารณา อนุโลมปฏิโลมเนี่ย เข้ามาชัด อนุโลมปฏิโลมชัดเข้ามาเนี่ย ท่านว่า นิมิต ภาพ ของกรรมฐานมันจะปรากฏ ปรากฏขึ้น ให้เห็น อย่างเราจะกำหนดจิตไปส่วนนี้นึกขึ้นมาก็พอจะเห็นแล้ว เห็นส่วนใดส่วนหนึ่ง ในกายนั่น เห็นไม่งาม เมื่อเราเลิกอยู่นะจิตก็สบาย มีความสบาย มีความสุข ที่ได้เห็นความจริง เป็นอสุภะ กรรมฐานคือระลึกมาอยู่ในกายนี้แหละ ในแง่ของความไม่สวยไม่งาม จิตใจของเราก็สบายเกิดความสงบขึ้นมา จิตของเรามีความสงบแล้วเนี่ย เราจะเห็นชัดขึ้นมาอีก อารมณ์อะไรที่มันผ่านเข้ามาก็เห็นชัด รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตก็เห็นชัดขึ้น รู้จัก สิ่งเหล่านี้เป็นอนิจจังทุกขังเป็นอนัตตาก็รู้จัก ก็ค่อยๆทำไปปฏิบัติไป เรื่อยไป ไม่ตึงมากไม่หย่อนมากทำไปสำรวมระวังอย่างเงี้ย จิตใจก็มีเมตตา มีความสำรวมระวัง พิจารณาอยู่ ในปัจจัยสี่แล้วก็พิจารณาอยู่สำคัญ เป็นจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัช เราก็พิจารณาเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องที่เราใช้เป็นประจำเป็นเครื่องอาศัยของบรรพชิต เราก็พิจารณาของเรา ไว้ให้พอดีพอสมควร และเป็นผู้ซึ่งระวัง สำรวมจิต เพราะว่าเราทำไปเนี่ย ทำไปอย่างนี้ไม่หยุดเนี่ย มันก็ต้องเห็นความจริงเนี่ย จะหนีไปไหน เราทำไม่หยุดเนี่ย มีความเพียรไม่หยุดมีความตั้งใจอยู่ มีความสนใจจิตใจจดจ่ออยู่ มันจะเท่าไหร่กาลเวลาเท่าไหนเราไม่กำหนดมันนะ แต่รู้ว่าชาตินี้เราจะทำมันตลอด กิเลสที่มันอยู่นี่แหละ เราก็จะเผาผลาญมันแหละ มีความรู้สึกนึกคิดเกิดมาค่ะรู้เท่ารู้ทันนั้นอย่างเป็นสังขารนะ ไม่ใช่เรานะนี่ อย่างเราผู้รู้ดูที่จิตนี่ จิตคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีเหตุมีผลต่างๆอันนี้เป็นอารมณ์นะ ให้รู้จักอันนี้เป็นอารมณ์ คือไม่ใช่เรา ถึงจะคิดดีอยู่ ก็ให้รู้เอออันนี้ก็คิดดีนะนี่ ถูกต้องนะเป็นธรรมเป็นวินัยแต่ก็ไม่ใช่เรา คิดไม่ดีนี่อันนี้ก็ไม่ถูกนะนี่ ถ้าไม่ใช่เราแล้วไม่ใช่ตัวตน เราก็วางความรู้สึกนึกคิดอันนี้ เหตุผลอันนี้ไว้เราก็สบาย ท่านถึงว่าอารมณ์ ที่เกิดขึ้นที่ใจนั่นแหละ ที่ดีก็ตามที่ไม่ดีก็ตามก็เป็นอนิจจังทุกขังเป็นอนัตตาไปเนี่ย สบาย จึงว่ารูป เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณที่เกี่ยวกับรูปนี่นามธรรมที่เกี่ยวกับรูป ล้วนแล้วเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย เราก็ค่อยๆทำไปปฏิบัติไปค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นไปเรื่อยแหละ จิตของเราเนี่ย ก็ค่อยมีความฉลาดขึ้น ก็อาศัยเนี่ยนะพวกเราเนี่ยมาหลีกหลบอยู่ ในที่สงบ ไม่วุ่นวายมีข้อวัด ก็ปฏิบัติถึงจะอยู่กันหลายหลายองค์หลายหลายรูป ก็เหมือนอยู่องค์เดียวมีความสมัครสมานสามัคคีกัน เรียบร้อย ต่างองค์ต่างเสียสละ ในการทำกิจต่างๆนั่นแหละ ช่วยกัน นี่ภายนอกก็ไม่มีปัญหาการภาวนาของเราก็ไม่ขัดข้อง สิ่งที่เราจะรู้จะเห็นก็เลิกซึ้งเข้าไป ชัดเจนเข้าไป นะ เกิดความสงบขึ้นมา รู้จัก อารมณ์อะไรที่เป็นอดีต เป็นสัญญาอดีตก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มี เอานั่นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้เลยเป็นอารมณ์นั่นแหละ เมื่อเรามาภาวนาจริงๆของเราแล้วไม่มี ไม่มีใคร ตัวเราก็ไม่มี ร่างกายนี่ก็ไม่ใช่เรา ร่างกายคนนู้นก็ไม่ใช่เขาเป็นธาตุสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนะ มีสัญญามีสังขาร ถ้าไปยึดถือก็เป็นตัวเป็นตนไม่ยึดถือก็หมดไป จึงว่าให้เราดูอารมณ์ นี่แหละครับนักปฏิบัติก็มาสอนดูนี่แหละ ถ้ารู้เท่ารู้ทันแน่ ปล่อยวางได้ก็สบาย ปัญญามีสมาธิตั้งมั่น ศีลก็ดีเข้าวัดก็ดีก็หมุนไปเรื่อยๆ แบบเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นมรรค ได้เราได้ทำ พยายาม อบรมจิตของเราเนี่ย ให้รู้จักเราก็ทำไป นะ การปฏิบัติ ของพวกเราก็จะค่อยๆดีขึ้นไปนะ อย่างการเข้าพรรษานี่ก็ ผ่านมาแล้วเนี่ย มาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว จะเป็นพระใหม่ก็คงจะพอรู้จัก การอบรมภาวนา พอสมควรถึงแม้ยังจะภาวนายังไม่นั่นก็ จิตของเราก็ พอไม่มีอะไรขัดข้องในการทำ ก็พยายามไว้เหลือเวลาน้อยแหละ อีกสองเดือนก็จะออกพรรษา โอกาสที่เราจะมาบำเพ็ญนี่หายาก ในชีวิตของเราเนี่ย เราจะมีโอกาสมาอยู่อย่างนี้เนี่ย มีเวลามีโอกาสอย่างนี้ยากเพราะอะไรเพราะภาระ ต่างๆมันก็รออยู่ เมื่อเรามีโอกาสมีเวลาก็พยายาม ศึกษาเรื่องจิตของเรานี่แหละว่าเป็นยังไง ที่เราเคย ดูอยู่นั่นแหละ เคยรู้จักอยู่เนี่ย มันเป็นอะไรยังไง ร่างกายนี้ที่เราเห็นเคยว่ามันมีแต่เราเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นอะไร ศึกษาดู ในเรื่องจิตของเราเรื่องกายของเราค้นดู ภาวนาดูให้มาก ทำให้มาก เจริญให้มาก ทำให้มากเจริญให้มากแล้วก็ จิตของเรามันก็จะเห็น อย่างเรามาบวชเนี่ยโอ้มันก็เรียกว่า ขัดข้องไปทุกอย่างเนี่ย การขบการชั้นการจำวัด การสนุกสนานมันก็ ไม่มี อย่างเราเคยมีความสนุกมีความสนาน แล้วก็ปล่อยไปตามอารมณ์ก็สบาย นะ แต่เมื่อเรามาภาวนาสำรวมก็อึดอัดมันอึดอัดมันมันไม่เคย อึดอัดจิตก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันเคยไปตามอารมณ์เหมือนน้ำไหลไปตามเนี่ย กระแสน้ำ ไหลไปมันก็ไหลลงไปเนี่ยสู่ที่ต่ำ จิตที่เราปล่อยมันก็ไหลไป ตามอารมณ์ ดีใจบ้างไม่ดีใจบ้างเสียใจบ้างอะไรบ้างอย่างนั้นน่ะ กายเรารู้มีความรู้เรามาเรามาฝึก มาภาวนามันก็ยากหน่อย ใจมาอยู่กับพุทโธ มาอยู่กับกายมันก็จะเป็นของยากหน่อยแต่ก็ฝึกได้ ฝึกไปพยายามไปทำไปแล้วไม่เกินวิสัยของเรา เราพยายามทำอย่างนั้นอยู่เรื่อยเรื่อย เป็นผู้มีความอ่อนน้อมมีความถ่อมตนทำไป ก็สบายรู้จัก ในการภาวนาของเรามันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยไปแล้ว ก็ให้ตั้งใจ กัน นี่ก็เข้ามาแล้วการเข้าพรรษาเข้ามาแล้วเดือนหนึ่งแล้ว เหลือเวลาไม่มาก มีโอกาสดีในการ มาภาวนาและให้ตั้งใจ ของเรา ในการบำเพ็ญ ทางจิต ทางใจของเรา อย่างจิตใจเนี่ยดูดิ อยู่เฉยๆ ถ้ามีอารมณ์มาผ่านเป็นอย่างไร แต่อยู่เฉยๆนิ่งๆเป็นยังไง เมื่อมีอารมณ์เข้ามาแล้วจิตของเราเป็นยังไงไหม ถ้ามาเปรียบเหมือนน้ำ เอาสีแดงใส่เข้าไปก็เป็นสีแดง สีเหลืองใส่เข้าไปก็ดูเป็นสีเหลืองไป แต่ความจริงแล้ว น้ำนั่นก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไอ้ที่มันเห็นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันสีต่างหาก สีมันเข้าไปอยู่ที่นั่น ถ้ารู้ปุ๊บผู้รู้เกิดขึ้นก็สบาย นะ รู้เกิดขึ้น ผู้รู้เกิดขึ้นมาก็รู้จัก ก็ จิตของเรานี่ก็มีหลัก เห็นอารมณ์เป็นอนิจจังทุกครั้งเป็นอนัตตาแล้วนะ เห็นกายเป็นอนิจจังทุกครั้งอนัตตาก็ค่อยๆมีความรู้ขึ้นก็สบายนะ อืม นี่ก็ให้ตั้งใจกันวันนี้ก็พอสมควรนะ